ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับในรายการ Style Gamer TV นะครับผมวันนี้เรามาดู บรรยากาศ ศรีสะเกษนะครับฝนตกน้ำท่วม นี่ก็คือบ้านย่าผมเองนะครับบ้านย่า บ้านผมอยู่ตรงโน้นหน้าถนนนู่น หน้าถนนใหญ่ นี่คือน้ำท่วมนะครับผม นี่คือเป็นไอ หลังบ้านนะครับผมเป็นทุ่งนาธรรมดาธรรมดานะครับนี่มีน้ำ ขนาดนี้เลย เดี๋ยวผมกำลังเดินไปตรงนู้นครับ กำลังเดินไปนะฮะ คือจะไปดูนะครับบรรยากาศ น้ำท่วม น้ำไหลมาจากตรงนู้นนะฮะ ไหลมาไกล ไหลมาจากเขื่อนภูสิงห์นะครับน้ำพวกนี้ นะ น้ำท่วมนะครับผม โอ้ ตรงนี้มันสูงครับน้ำไม่ถึงเดี๋ยวอีก สักตอนเย็นนะครับถ้าฝนตกอีกก็ น่าจะถึง เด็กเล่นน้ำ ดูฮะ น้ำท่วมนะไม่ใช่สระนะครับไม่ใช่สระน้ำเดี๋ยวผมวัดให้ดู โอ้ เจอเพื่อนด้วยแมงปอง แมงปอง แมงป่องอยู่ในน้ำ อยู่ มาดู นี่แค่นี้เอง มันเป็นทุ่งนาธรรมดา นะครับผม เดินไป ก็ อันนี้มันเป็นเขาเรียกกันแทนา นะครับผม ตรงนั้นก็เล่นสนุกเลย ก็ ท่วมเลย ท่วม เอา อีกสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวรู้กันครับ ถ้าคืนนี้ตก ก็จบครับผม โอ้โห นู่นเป็นตรงนู้น เป็นศาล ปู่ตา นะครับศาลตายาย <laughs> ศาลตายายถูกแล้ว น้ำท่วม เล่นน้ำสนุกสุขสนาน
นี่แหละ
ดีเลย ไม่ต้องไปเล่นน้ำที่ไหนไกล นั่นหลังบ้านผู้คนนะครับ อันนี้เป็น ไร่นาธรรมดานู่นเป็นตรงนู้นเป็นสระนะครับผม แต่เราไม่ไปกัน <laughs> อยู่ตรงนี้ก็เชะ แน่นแล้วเดี๋ยว จระเข้นะครับคิดว่า เด็กมุดน้ำเล่นเลย นะ นี่น้าผมเองครับน้า โอ้น้ำท่วมกันถึงขนาดนี้กันเลยทีเดียว นี่60นะครับปี60ขนาดนี้ ถ้า61มันจะขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่า เราน่าจะอยู่ ไกลดวงอาทิตย์ เพราะ ผมเคยดูวิทยาศาสตร์มา ครับผม ดูมันเล่นน้ำนะ เล่นสนุกนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งโน้นกัน
รถไฟมาไหน หามาใส่ฮะ
เอาอย่าง
รถไทย
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นครับผู้นำไปแล้ว คือ ต้องให้เขานำครับ
นี่
<laughs> ให้เขานำเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำลึกก็เขาจมก่อนนะฮะ เบาเบา เบามาเบิ้งยังนี่ เพื่อนตัวจิ๋ว <laughs> อยู่ในน้ำ อ๋อเนาะโคตรเท่เลย
บอกเกี้ยน
สโปเกียนอ๋อเนาะภาษาอังกฤษก็มา กับ
มุดน้ำเป็นด้วย
สโปเกียน กับหอยบ่ไม่
มุดน้ำเป็นด้วย
ตัวเขียวปีเลย โอเคครับไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่า ฝั่งนี้ก็ นี่ครับน้ำนั่นบ้าน จะถึงอยู่แล้ว อีก 2-3 ก้าวแค่นั้นเอง โอ้ลึกพอสมควร ดูฝั่งโน้นครับไปดูฝั่งโน้น นี่นะครับน้ำขึ้นมา ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย น้ำมาจากโน่นแล้วนี่บ้านโอ้ห่างกันไม่ถึง3 ก้าวดูนี่เป็นไงโอ้โห เอาสัก นิดหนึ่งก็ท่วม โอ้โหนี่ครับดูครับ นี่ ดูน้ำไหลมาจากฝั่งนู้นนะ เข้านี่เลยครับ โคตรไทย ยานะครับยาถั่ว
ตายมาแต่ทางพูน
ยาถั่ว <laughs> นี่ก็ เอาเรื่องนะครับผม ฮะ ดูครับ นี่คือ ไร่ หมาก <laughs> โอ้ย นึกว่า ยัง นี่ดูครับผม ที่เห็นไกลๆนู่นก็ ไร่นานะครับ นู่นไกลๆนู่น เดี๋ยวซูมให้ดูนะไร่นานะครับไม่ใช่ สระบึงใหญ่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยว เราค่อยพาไปดูทางนู้นครับ แป๊บหนึ่ง
ทะเลน้ำจืด
ครับผมก็มาถึงหลังบ้านที่ผมจะบอกนะฮะ ก็เดินทางไกล เดินไกลครับนี่ฮะ อีกนิดนึงก็จะ ถึงการ ท่วม นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ทะเลแบบ ทะเลแห่งชาตินะ ทะเลธรรมชาติเขาว่าอย่างนี้ นะครับผม ดูนี่ครับ
ปลัดแม่บ่อยู่ปลัดมาเอาของนั่นบอกให้คนเบิ่งน้ำแดน้ำท่วมหลังเฮือนเฮาอะ
ดูครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ นี่ไม่มีที่เดิน สำหรับผู้ว่ายน้ำไม่เป็น โอ้โหเดี๋ยว
ถ่ายวิดีโอเลย
ครับ <laughs> ดัง
น้ำอยู่เฮือนนี่ท่วมเฮือนบ่
จุ้มๆเลย โอ้ยอีกนิดอีก 39
บ่ถ่ายมาสิส่งให้ปลัด
โอ้นี่ดูนี่คืออุ้ยถึงจริงๆนี่คือไร่นาธรรมดานะ ธรรมดาเอง ดูครับ
นั่น ป้าอยู่ในนี่บ่นี่ป้าบ่
เดี๋ยว
ป้าบ่ ยกขึ้นมึง
ดอกบัว เอ้ย
มันลอยมาบ่
น่าจะลอยหนาสีลอยมาเด้อนี่ โอ้ย ปลาขาว
ท่วมเฮือนยาบ่มึงได้ทายมันบ่
39 39เท่านั้น อู้แม่ <laughs> ดูมีงูด้วย มีงูด้วย ปลากินงู นี่ปลาบูตัวใหญ่นะครับ เห็นเปล่าปลาบูตัวใหญ่ อ๋อ นอ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อน มีงู มีงู นู่นปลาบู มีงูด้วย นี่นะครับ ก็บรรยากาศ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ ของเรานะครับ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน ถ้าทุกคนอยากให้ผมถ่ายคลิปอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับ อุ้ย ลื่นลื่นกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ นี่คือหลังบ้านนะครับ นี่บ้านผม หลังบ้านนะ โอ้เหนื่อย เนี่ย บ้านผมอยู่หน้าถนนนะครับ ถนนใหญ่ นะครับผม ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ กดติดตามด้วย โอ้ย เหนื่อย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ปูนปูนกริ๊ดกริ๊ดกริ๊ด